คุณเดินทางมาที่แคลิฟอร์เนียในวันที่แดดจ้า และไปเดินป่าที่ภูเขาซานตาลูเซีย ที่นั่น คุณเกิดความรู้สึกอึดอัดแบบแปลกๆ ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังแอบมองคุณอยู่ คุณมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใครแม้แต่คนเดียว แต่แล้วเมื่อคุณมองขึ้นไปที่ยอดเขาที่อยู่ห่างไกลออกไปเบื้องหน้า หัวใจของคุณก็แทบจะหยุดเต้น เหนือขึ้นไปบนยอดเขานั้น คุณมองเห็นโครงร่างมนุษย์ขนาดมหึมา ที่แขนสองข้างเหยียดกางออก และมีสายรุ้งเต็มวงอยู่รอบตัว ร่างลึกลับนี้ดูคล้ายจะแต่งกายด้วยชุดสีดำ คุณไม่สามารถมองเห็นสีหน้าหรือรายละเอียดใดๆได้ แต่คุณเห็นว่ามันขยับได้ แต่ทันใดนั้น มันก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาคุณ ยินดีด้วย คุณเพิ่งพบกับ Dark Watcher ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความหวาดผวาให้กับนักปีนเขาในเทือกเขาแคลิฟอร์เนียมานานกว่า สามร้อย ปี แม้กระทั่งในตอนนี้ นักวิทยาศาสตร์เองก็ไม่สามารถให้คำอธิบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับลักษณะที่ลี้ลับนี้ได้ แต่สิ่งที่เรารู้ก็คือ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอย่างแท้จริง อืม ก็คงงั้นน่ะนะ มีทฤษฎีหนึ่งที่อ้างว่ามันไม่ใช่เงาหรืออะไรทั้งสิ้น แต่เป็นเพราะสมองของมนุษย์จินตนาการถึงภาพที่เกิดจากเงาเมฆที่ทอดอยู่บนภูเขา จากคำบอกเล่าของผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนี้มาหลายศตวรรษ และจากนั้นจิตของพวกเขาก็เริ่มสร้างภาพนั้นขึ้นมาตามจินตนาการ สิ่งเดียวกันนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ เช่น เวลาที่คุณเห็นรูปทรงใบหน้ามนุษย์บนขนมปังปิ้ง หรือรูปร่างของสุนัขบนก้อนเมฆที่เคลื่อนผ่านไป และคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ สิ่งที่เรียกว่าอสุรกายแห่งเทือกเขาบล็อกเคน ในยามที่แสงแดดถูกหมอกหรือเมฆบดบัง มันจะทำให้มีรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นล้อมรอบร่างนี้ ส่วนเงาที่เห็นนั้นเป็นเพียงแค่เงาของคุณเองที่ยืดขยายขึ้น และฉายพาดขึ้นบนภูเขาเบื้องหน้าคุณ แต่อย่างไรก็ตาม เงาที่เกิดขึ้นนี้มักจะปรากฏเมื่อดวงอาทิตย์อยู่ด้านหลังของผู้พบเห็นเสมอ ไม่ว่าจะอย่างไร เจ้าเงาลึกลับที่หายวับไปต่อหน้าต่อตานี้ ก็จะทำให้คุณรู้สึกขวัญผวา ดังนั้นคุณจึงมุ่งหน้าไปทางตะวันออก และพบว่าตัวเองอยู่ในทะเลทราย แสงอาทิตย์แผดเผาลงบนแผ่นหลังของคุณ ในบริเวณหลายร้อยกิโลเมตรรอบๆตัวคุณนั้น ไม่มีอะไรเลย และมันก็ยากที่จะเชื่อว่าที่ราบอันแห้งแล้งและไร้สิ่งมีชีวิตนี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นก้นทะเลสาบมาก่อน จากนั้นคุณก็สังเกตเห็นรอยยาวบนพื้นทรายที่ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังผลักหรือดึงอะไรบางอย่างที่หนักมากไปตามพื้น คุณเดินตามรอยแปลกๆนี้ไป และในที่สุดคุณก็พบกับก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง ว่าแต่ใครจะมาลากก้อนหินหนักๆข้ามทะเลทรายแบบนี้ไปทำไม ความจริงแล้วไม่มีใครแตะต้องมันเลย เพราะมันขยับเองนะสิ มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าก้อนหินเดินได้ ในทุกๆฤดูหนาวน้ำแข็งจะปกคลุมพื้นที่แห่งนี้ และเมื่อมีกระแสลมที่แรงพอ หินก็จะเริ่มไถลไปทั่วพื้นที่มีความลื่น พอน้ำแข็งละลายสิ่งที่เหลืออยู่ให้เห็นก็คือเส้นทางที่คดเคี้ยวเบื้องหลังก้อนหินอันเดียวดายนี้ เพื่อผ่อนคลายจากแสงแดดที่แผดจ้าของแคลิฟอร์เนีย เราจึงมุ่งหน้าไปยังแอนตาร์กติกา หิมะ น้ำแข็ง และแสงอาทิตย์ที่เจิดจ้ายิ่งขึ้น ใช่ มันถือว่าเป็นทะเลทรายเช่นกัน แสงแดดจ้าจนคุณแทบมองอะไรไม่เห็น คุณหลีตามองออกไป และได้เห็นอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนเป็นแท่งสีแดงพุ่งทะลุขึ้นมาจากพื้นสีขาวที่ไกลสุดลูกหูลูกตา เมื่อคุณเข้าไปใกล้มันมากขึ้นคุณก็รู้ว่ามันคือน้ำตก มันคือน้ำตกสีแดงที่เหมือนเป็นลางร้ายไหลออกมาจากธารน้ำแข็ง มันสาดกระเซ็นไปทุกทิศทางและเปรอะเปื้อนลงบนหิมะสีขาว แต่ไม่ต้องห่วง สิ่งที่เรียกว่าน้ำตกเลือดนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เมื่อหลายล้านปีก่อนธารน้ำแข็งนี้ได้ก่อตัวขึ้นเหนือบ่อน้ำและปิดกั้นการเข้าถึงของทั้งแสงแดด ความร้อน และออกซิเจน จากนั้นบ่อน้ำนี้ก็สามารถดันตัวผ่านธารน้ำแข็งออกมาเป็นน้ำหยดเล็กๆได้ จากนั้นเมื่อน้ำเค็มที่มีธาตุเหล็กสูงได้พบกับออกซิเจน มันก็เกิดคราบสนิมสีแดงขึ้นมา และน้ำตกแบบนี้เกิดขึ้นที่นี่เพียงแห่งเดียวในโลกเท่านั้น ทีนี้มาที่เมืองเทามลรัฐนิวเม็กซิโกกันบ้าง ที่นี่พวกชาวบ้านได้ยินเสียงฮัมแปลกๆทุกวัน แต่ไม่ใช่กับทุกคน มันมีเหตุผลบางประการที่ทำให้มีประชากรเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่สามารถได้ยินเสียงนี้ บางทฤษฎีกล่าวว่ามันเกิดจากเสียงที่เกิดขึ้นอย่างผิดปกติของสถานที่ บางทฤษฎีก็เชื่อว่ามันเป็นอาการประสาทหลอนทางการได้ยิน หรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องที่น่าขนลุกกว่านั้น <laughs> เสียงที่หาคำอธิบายไม่ได้นี้เกิดขึ้นบนดวงดาวอื่นเช่นกัน ในปี สองพันยี่สิบ ยานสำรวจดาวอังคารบันทึกเสียงฮึมฮัมแปลกๆได้จากดาวเคราะห์สีแดงแห่งนี้ มันเป็นเสียงดังหึ่งๆเบาๆอย่างต่อเนื่อง โดยที่บางครั้งก็แปรผันไปตามแรงแผ่นดินไหวบนดาวอังคาร ย้อนกลับไปที่โลก ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปยังป่าฝนเขตร้อนทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นี่คุณจะได้เห็นต้นไม้ที่ดูเหมือนมีใครเทสีลงไปใส่มันจนทั่ว แต่เจ้าต้นยูคาลิปตัสสีรุ้งนี้ถูกรังสรรค์ขึ้นโดยธรรมชาติ เนื่องจากเปลือกไม้ที่ผิดปกติของมันสามารถเปลี่ยนสีไปตามกาลเวลาได้เหมือนกล้องคาไลโดสโคป โดยเริ่มจากสีเขียวสด จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีแดง สีส้ม สีม่วง และสีน้ำตาลในตอนท้าย จากนั้นวงโคจรแห่งสีนี้ก็เริ่มขึ้นมาอีกครั้ง อีกหนึ่งความลึกลับที่ใหญ่ที่สุดของธรรมชาติคือ ลูกบอลสายฟ้า มันเป็นรูปทรงกลมสีฟ้า ส้ม หรือเหลืองที่เรืองแสงได้ ปรากฏขึ้นในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง พยานผู้พบเห็นหลายคนบอกว่าได้ยินเสียงดังฟู่และกลิ่นที่รุนแรงพร้อมกันด้วย ครั้งแรกของการกล่าวถึงลูกบอลสายฟ้านี้มีการบรรยายเอาไว้ มันลอยทะลุหน้าต่างและหายไปเฉกเช่นเดียวกับความลี้ลับอื่นๆที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายหาสาเหตุที่แท้จริงได้ แต่มีทฤษฎีหนึ่งที่ได้รับความนิยมกล่าวว่ามันคือสายฟ้าที่ผ่านลงมากระทบพื้นและทำให้เกิดปฏิกิริยาระหว่างออกซิเจนและแร่ธาตุในดินที่กลายเป็นไอ ลูกบอลสายฟ้านี้มักเกิดขึ้นในช่วงแผ่นดินไหวซึ่งโดยปกติแล้วจะเกิดขึ้นในรูปแบบของเปลวไฟสีน้ำเงินลอยออกมาจากพื้น ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นหลายแห่งทั่วโลก จนถึงในปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถถ่ายภาพมันไว้ได้ มีภูเขาไฟที่แปลกประหลาดอย่างสุดขั้วในเกาะชวา หากคุณไปที่นั่นในตอนกลางคืน คุณจะได้เห็นเปลวไฟสีน้ำเงินลุกโชนขึ้นพร้อมกับลาวาสีน้ำเงินสดใสไหลพุ่งพวยออกมา และถึงมันจะร้อนจัดแต่มันกลับไม่ใช่ลาวาจริงๆ เพราะสิ่งที่คุณเห็นเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนั้นคือก๊าซกำมะถันที่เล็ดลอดออกมาจากรอยแยกในภูเขาไฟและลุกขึ้นเป็นไฟแล้วมันยังรวมตัวเป็นของเหลวที่ทำให้ดูเหมือนลาวาสีน้ำเงินอีกด้วย เมื่อคุณมาถึงทะเลทรายนามิบ คุณจะสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดได้ในทันที มันกระจายอยู่ทั่วบริเวณพื้นหญ้าที่แห้งแล้งเป็นทรงกลมเกือบสมบูรณ์โดยไร้พืชชนิดใดเติบโตอยู่ภายใน วงกลมขนาดใหญ่เหล่านี้ถูกเรียกว่าวงแหวนนางฟ้า และคุณก็เดาถูกแล้ว ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดจากอะไร แต่ดูเหมือนตัวการที่น่าจะเป็นไปได้คือปลวกที่แทะกินหญ้ารอบๆอาณาจักรใต้ดินของพวกมัน และนั่นมันยังสามารถอธิบายถึงขนาดของวงกลมที่แตกต่างกันได้คือ พวกมันแทะกินหญ้าขยายวงกว้างออกไป และหยุดสร้างวงนั้นก่อนที่จะรุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของอีกวงกลมที่อยู่ใกล้เคียง วงกลมแต่ละวงคุณจะเห็นพื้นหญ้าแสดงขอบเขตเพื่อแบ่งแยกกลุ่มต่างๆของประชากรปลวกที่แตกต่างกัน อย่างน้อยทฤษฎีเขาก็ว่าอย่างนั้นน่ะนะ มุ่งหน้าลงไปที่ทะเลสาบฮิวเลียในออสเตรเลีย คุณไม่ได้ตาฝาดไปหรอก ใช่ ทะเลสาบนั้นเป็นสีชมพูเหมือนหมากฝรั่งเลย และการลงไปว่ายน้ำในนั้นก็ปลอดภัยด้วย แอ่งน้ำสีชมพูยักษ์นี้เป็นทะเลสาบเกลือซึ่งไม่ได้มีแห่งเดียวในโลก ทะเลสาบเกลือนี้มีสีชมพูได้เนื่องจากมีสาหร่ายชนิดหนึ่งและมีจุลินทรีย์อื่นๆอาศัยอยู่ในน้ำ พวกมันผลิตเม็ดสีแดงขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองจากแสงแดด และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของทะเลสาบฮิวเลียคือ หากคุณตักน้ำจากทะเลสาบขึ้นมาใส่แก้ว น้ำนั้นก็ยังคงเป็นสีชมพู และจะยังคงเป็นสีนี้ไปได้ทั้งปี ซึ่งสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นกับทะเลสาบสีชมพูแห่งอื่นๆ ภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกตั้งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น มันมีความพิเศษเพราะมันสร้างปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอันน่าทึ่งที่เรียกว่าสายฟ้าในภูเขาไฟ ภูเขาไฟแห่งนี้มักพ่นกลุ่มควันสีดำ เถ้าถ่าน และสายฟ้าออกมาด้วย ในระหว่างการเกิดพายุปกติทั่วไป ผลึกน้ำแข็งจะเกิดการปะทะกันจนทำให้เกิดประกายสายฟ้าขึ้นมา และสำหรับสายฟ้าในภูเขาไฟนั้น มันเกิดขึ้นจากอนุภาคของเถ้าภูเขาไฟที่ปะทะกันแทนที่จะเป็นน้ำแข็ง ค่ำคืนอันเงียบสงบบนชายหาด คุณอาจจะเห็นเกลียวคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง และมีแสงสีฟ้านีออนเรืองแสง แต่แสงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาจากน้ำ แต่เกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในนั้น ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการเรืองแสงของสิ่งมีชีวิต ทั้งแพลงก์ตอนและสาหร่ายที่ปล่อยแสงนี้ออกมาเมื่อเกลียวคลื่นรบกวนพวกมัน กระทั่งปลา ปลาหมึก และกุ้งบางชนิดก็สามารถเปล่งแสงนีออนนี้ออกมาเพื่อล่อเหยื่อได้เช่นกัน แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลาเดินเล่นชมแสงธรรมชาติอันเพลิดเพลินนี้ เร็วเข้า เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ทะเลเปิดกัน มันไม่มีพายุหรือลมแม้แต่น้อย ซึ่งนั่นมันน่าประหลาดใจที่สุด แต่จู่ๆ คุณก็เห็นคลื่นยักษ์สูงเท่าตึกห้าชั้น ซัดข้ามผืนน้ำที่สงบ มันเกือบจะทำให้เรือของคุณพลิกคว่ำแน่ แต่ทันทีที่มันเข้าใกล้มาถึง มันก็หายวับไปในทันที นั่นมันอะไรกันแน่ สิ่งที่อันตรายที่เกิดขึ้นอย่างคาดการณ์ไม่ได้และไม่มีคำอธิบายนี้เรียกว่า คลื่นยักษ์ มีทฤษฎีหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าพวกมันก่อตัวขึ้นจากผิวน้ำ โดยปะทะกับลมแรง แต่จำได้หรือเปล่าว่าคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีกระแสลมเลย และทฤษฎีที่สองที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือ มันเกิดจากคลื่นที่มีขนาดแตกต่างกันมารวมกันเป็นคลื่นขนาดใหญ่ มันคือสิ่งที่เรียกว่า Kinetic Vampirism ภายใต้สภาวะทางธรรมชาติบางอย่าง คลื่นจะสะสมและแลกเปลี่ยนพลังงานจนกัน และในบรรดาคลื่นทั้งหมดมันจะมีคลื่นหนึ่งที่ดูดซับพลังงานจากคลื่นอื่นราวกับแวมไพร์ เมื่อสะสมพลังงานไว้ได้จำนวนมาก มันก็จะปลดปล่อยตัวเองออกมาในรูปของคลื่นยักษ์นั่นเอง